เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชวงดาเกชเวดากองครับผม โอ้โห ทุกคนครับรู้ไหมครับว่านี่คือรถอะไรฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีโทฮิตไว้แบบมาเขาเรียกอะไรนะ ดึงแบบพ่วงด้วยนะครับโอ้โหแล้วโทฮิตอยู่สูงจังวะ เป็นมอเตอร์ที่แบบพิสดารมากนะครับมันมีชื่อรถคันนี้ว่าสตีฟนะครับมันใช้ชื่อว่าสตีฟเดี๋ยวผมทุกคนดูแป๊บหนึ่งฮะผมเพิ่งโหลดมาใหม่นี่ฮะคันนี้สีชมพูสตีฟทิมเจ็ดสิบหกนะครับซึ่งเป็นรถที่แบบ ผมเห็นแล้วผมร้องอีหยังวะนะครับดูฮะอ่ะดูองค์ประกอบภายนอกกันนิดนึงฮะอันนี้อะไรอะฟอกอากาศเหรอโอ้โห เดี๋ยวนะ เครื่องยนต์นี่คือแบบมันยังไงอ่ะมันแนวตั้งเหรอครับคือแบบมันมั่วดูมั่วโอ้โหกี่สูบเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โห เจ็ดสูบเหรอไม่รู้แม่งมั่วหมดแล้วตอนนี้ เครื่องยนต์นี่คือจินตนาการไม่ถูกนะแล้วประเด็นคือรู้ไหมความสูงนี่ โอ้โห มันยึดโครงกันยังไงวะเนี่ย โหดูท่อสองสองสองรูด้วยนะแต่ออกรูเดียวงี้ป่ะ โอ้โห คืออย่างมั่ว <laughs> แล้วดูกระจก <laughs> มันจะใหญ่ไปไหนครับเนี่ยโอ้โหกระจกใหญ่กว่ารถสิบล้ออีกนะฮะใหญ่แบบตะโกนนะแล้วข้างในไม่มีอะไรเลยฮะเป็นโล่งๆฮะ รถสตรีมฮะ โอ้แรงนะเนี่ยเครื่องเครื่องที่สองล้อหน้าด้วยเหรอ กูว่าขับอยู่แม็กจะหลุดไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โหมีกุญแจไขด้วย โอ้โหใช้ยางอะไรครับเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โห พร้อมนะอ่ะขอลองไหลลงก่อนนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ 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 โอ้โห เป็นไงจะ soft landing ไหม โอ้ตูดตูดจุ่มฮะน้ำหนักตูดมันเยอะกว่าฮะโอ้โห โอ้โหกระจายครับผม โอ้โห ยับเยินเป็นกระดาษเลยนะฮะความทนไม่มีเลยฮะยุ่ยี่มากครับผม โอ้โหเครื่องยนต์มันพลิกพลิกพิกลมากฮะ สภาพ นี่ทุกคนรถเกียร์ อี วี สาม นะฮะ อี วี อี วี อี วี นะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบรนด์เกาหลีนะฮะของเกียร์นะครับสวยมากเป็นรถที่คันนึงที่ผมแบบต้องตาต้องใจชอบมากๆเหมือนกันนะฮะ มี อี วี มี อี วี สาม แล้วก็ อี วี อี วี ห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะของเกียร์นะครับผมวันนี้ฮะเราจะลองวัดความเร็วของรถเจ้ารถสตีฟนะเลยเอาแบบเกียร์มาวิ่งเป็นเพื่อนเฉยๆนะครับว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูกันนะครับ พอนะโอ้โหนี่เปลี่ยนหน้าไอคอนใหม่เนี่ย นะว่าสามสองหนึ่งไป โอ้โหรถไฟฟ้าครับกับรถสตรีทโอ้โหกับเครื่องสองล้อหน้าแล้วเนี่ย ดูการออกตัวก็รู้แล้ว โอ้โหสู้รถไฟฟ้ายังไม่ได้เลยฮะความเร็ว โอ้โหนี่ความเร็วแบบเกียร์ก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคน โอ้ยดูสภาพกระจกก็ใหญ่เหลือเกินพวกคุณจะส่องอะไรข้างหลังโอ้โหเฮ้ยใช้ได้จริงนะกระจกหลังเขาอะ <laughs> เห็นจริงนะนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โอ้ สนามบินแค่นี้จะพอไหมเนี่ย ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห ร้อยแปดสิบ สองร้อยว่ะ เฮ้ยยังได้อีกเนี่ย อ๋อตัดแล้วครับตัดแล้วความเร็วได้เต็มที่ประมาณสองร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน โอเค อู้ชนตูดเกียร์ครับบุ้มหูย ล้ออัดครับโอ้โหเป็นรถที่สูงนะฮะ โอ้โห สวยงามครับภาพ เป็นรถที่สูงมากฮะความเร็วสองร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอเคตอนนี้ทุกคนได้รู้ความเร็วกันแล้วนะฮะว่าความเร็วได้ประมาณนี้ครับ โอ้ส่วนนี้รถไฟฟ้าเราฮะยังโอ้โหเกียร์ยังคงอยู่ใครอยากดูทดสอบ อี พี หน้านะครับเป็นรถเกี่ยวทดสอบรถไฟฟ้าล้วนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวจานทุกคนได้ดูกันมีหลายคันนะครับมีรถจีนด้วยนะของเสี่ยวหมี่ก็มีนะรถไฟฟ้าเพิ่งโหลดมานะฮะ สุดยอด ไปเลยรอบนี้สูงๆงี้ทดสอบด่านหิมะกันหน่อยฮะ เวลาไหลลงจะประคองอยู่หรือเปล่าฮะ โอ้โหว่าสตีฟสีชมพู <laughs> สีมันจะหวานหน่อยไหนนะ <laughs> หวานสะท้อนโอ้โห โดนแดดยังเงาวับอะ ไปกันนะ โอ้โหโคตรสูงเลย เอาไว้ดูน้ำท่วมอ่ะเนี่ยโอ้โหแต่น่าจะลุยยากฮะน่าจะอัด สภาพน่าจะบินได้นะดูกระจกเขาเลยโอ้โห สาวๆแต่งหน้าสบายฮะส่องได้ทั้งครอบครัวโอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้ยความเร็วสองร้อยกว่าครับโอ้แต่สองร้อยหก สองร้อย สามร้อยแล้วฮะ โอ้โหล้อทนอยู่นะครับถึงจะสูงอะแต่ไม่โค้งนะตั้งแต่ขับรถสูงๆมาผมว่าคันนี้เป็นคันแรกที่ขับแล้วแล้วไม่โค้งอะ ไม่โยนไม่อะไรเลยฮะ นี่เขาโช้คเขาดีแต่เขาไม่มีโช้คก็ไม่รู้นะครับรถคันนี้ <laughs> โอ้สี่ร้อยกว่าว่ะลืมดูความเร็วเลยอะ เร็วมาก โคตรเร็ว โอ้นี่ความเร็วว้าวบินไปแล้วอะโอ้ยโอ้ยแต่ลงแบบ โอ้โหเหมือนจะมีโอ้ล้อหลังซ้ายอะโอ้โหไปแล้วอะโอ้โหไหลยาวครับอย่างนี้ โอ้โหกำลังไปได้สวยเลยฮะ โอ้โหอัดป้ายเต็มเต็ม โอ้โห ไหลเข้าซอกไปฮะ โหเร็วจัดสี่ร้อยกว่าเลยเนาะ โอ้โหแต่ไม่โยนนะแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่โยนนะแต่เวลา รับแรงกระแทกเนี่ยโช้คไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะโช้คล่างคือไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ฮะ สภาพเป็นอย่างที่เห็นแล้ว มาลองด่านนี้หน่อยฮะเป็นด่านที่แบบ <coughs> ไหลล้มเหมือนกันฮะ แต่จะมีเนินเล็กๆน้อยๆฮะมาดูกันว่าจะไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมีประตูน้ำด้วยนะครับด่านนี้ด่านนี้ประตูน้ำประตูน้ำจริงนะครับไม่ใช่ประตูน้ำ เอ็ม บี เค มาเป็นคลองนะฮะทุกคน <laughs> อันนี้ประตูน้ำจริงๆฮะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันแต่นี่ขอลองวอลแบบเครื่องแบบแรงๆทั้งนิดนึงเพราะประตูน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่เองนะฮะ ไปครับผมแต่ด้านรถติดซะด้วยนั่นไง ไปครับ เมื่อกี้ความเร็วได้สี่ร้อยกว่าใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ตรงแบบดิ่งยาวนะ มาดูนะฮะ อันนี้แบบเรียบๆก่อนนะไม่มีอะไรขรุขระ สวยๆครับ สูงอย่างนี้ช่วงล่างยังไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ฮะ โอเคน่าจะรอดนะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคใช่ไหม สามร้อยกว่าครับ นั่นแน่มีรอบตูดไก่เฮ้ยลอยว่ะลอยว่ะ เออ เออออกอาการนิดหน่อยประคองประคองประคอง เฮ้ยประคองได้ครับนู้จะประคองไม่รอด โอ้ต้องสูงโห สูงใหญ่ยาวฮะ น่าจะเป็นทรายใช่ไหมจะไม่ผิด อ๋อเป็นน้ำเลยฮะ อู้น้ำเบรก <laughs> น้ำเบรกที่หัวทิ่มเลยทุกคน น้ำเบรกแล้วหัวทิ่มนะฮะลงน้ำ โอเครู้เรื่องจมน้ำครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทุกพาทุกคนมาดูฝั่งนี้ครับ โอเคฝั่งนี้จะเป็นประตูน้ำนะทุกคน มารอดูนะครับว่ารถคันนี้จะไปได้ขนาดไหนครับเดี๋ยวขอสปารถขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ มาครับลองกัน โอ้โหออกตัวล้อฟรีเลย พอแล้วนะสามสองหนึ่งไปครับประตูน้ำด่านแรก จะทำอะไรรถคันนี้ได้ไหมหนึ่งสองสามดูฮะ ตึ๊ด เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ข้างหน้ามันดูเพเยอะเพเยอะเว้ย มีน้ำช่วยเบรกครับฟุบด่านที่สองครับไม่เป็นอะไรครับ ปกติประตูน้ำจะกดซะจนพังเลยนะ แต่นี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับทุกคน โอ้โห ความทนทานที่ท่านน่าจะได้มาครับ ไปครับผมหมูผ่านชิวๆครับ โอ้ สุดยอดครับโอ้โห ไปกันต่อฮะ ช่วย ยังเด้งอยู่ฮะเพราะยังไม่สูงมากเออผ่านครับผม จะผ่านทุกประตูเลยไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ขี้เหร่นะเนี่ยผ่านประตูน้ำได้สบายขนาดนี้ ไปครับถึงเวลาลงดินแล้วครับ ฮู้ อุ้ยอุ้ยหมุนนะ โอ้ย slow motion นิดหน่อยอะ โอ้โห โอ้โห ผ่านประตูน้ำมาได้โดยสมบูรณ์ฮะแต่มาจบตอนท้าย โอ้โห เอาง่ายๆประตูน้ำทำอะไรเขาไม่ได้นะสำหรับรถคันนี้ อันนี้เขาแพ้ภัยตัวเองเพราะเขาแหกโค้งอะ โอ้โห ใช้ได้เลยฮะคันนี้ เอาล่ะทุกคนรอบนี้จะเป็นการด่านทดสอบแบบทางขาดนะ นี่ทดสอบแบบช่วงล่างแบบรับแรงกระแทกโดยเฉพาะเลยนะผมจำได้ว่ามันอ่อนแอมาก <laughs> เดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้รับแรงกระแทกสักกี่ปักนะฮะ ลองดูนะ ปักแรกฮะ โอเค ยางแตกขาซ้ายครับยางอ่อนเลยอะเหลืองเลยอะซ้ายซ้ายหน้าฮะ เริ่มเป๋ๆแล้ว ดอกที่สองครับผม ขวาหน้าครับผมตอนนี้ แบตมีมีปัญหาเท่ากันแล้วครับ ยังไม่ถึงกับแตกครับแต่แบบว่าลมลมไปอะ โอเคฮะโอ้โหดู โอ้โห กับเพื่อนสองล้อหน้าด้วย เอียงไงไม่รู้เฮ้ย โอ้โหเรายกหน้าด้วยเป็นไง ยางเป็นแบนนะทุกคน <laughs> ยางรั่วครับเอาง่ายๆฮะยางดูยางหน้านะ โอ้โห โอ้โห มันก็ยังไปได้อะดู เหมือนเครื่องจะเริ่มเร่งไม่ค่อยขึ้นยังไงไม่รู้นะทุกคน อืม ไปแบบชักกระตุกอะทุกคน ไปฮะโดดลงอีกแล้ว อืม ไปแบบทรมานนะ เออ <laughs> กระจกไปข้างหนึ่งอะ กระจกไปข้างหนึ่ง ถึงไปทางกี่โมงว่าปลุกผมด้วยแล้วกันทุกคน โอ้โห ทางซ้ายเริ่มไปใช่ไหม เริ่มโอ้โหเริ่มเบ้ซ้ายแล้วบน พังไปเรื่อย <laughs> พังไปทีละนิดทีละหน่อยทุกคน โอ้โหสภาพ ตายแบบทรมานยังไงไม่รู้นะไอ้ด่านนี้ โอ้โห มาครับด่านนี้ดิ่งพระสุธาครับผม โอ้โหโอ้โหล้อฟรี โอ้โหออกตัวล้อหน้า ด่านนี้จะดิ่งแบบขั้นสุดนะเพราะว่า มันทิ่มเลยว่ะโอ้โหเบรกเอาไม่อยู่ฮะต้องปล่อยนิดนึงโอเค จะถึงไอ้จุดสีแดงแล้วไหมเนี่ยอันนี้คือพอยต์อะถ้าใครถึงได้นี่ถือว่าแม่นมากๆเลยนะแรงส่งต้องใช้ได้ฮะโอ้โหสามร้อยกว่าครับ โอ้โหเครื่องสั่น เบาลงแล้วฮะฟู ตรงไหม เฮ้ยถึงแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบเสียบหนามอะเออ แม่ถ้าลงตรงกลางหนามนี่พอดีเป๊ะ แม่จะถึงนะจุดสีแดงไม่ถึงง่ายๆเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับจมน้ำไปตามสภาพ เกือบสวยกว่านี้แล้วฮะเมื่อกี้ มาครับรอบนี้ฮะเป็นการทดสอบตกภูเขานะครับ จากที่สูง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 มากๆฮะ โอ้โหเฮ้ยเจอดินแล้วล้อมันฟรีว่ะไม่ออกฮะเมื่อกี้ โอ้โหรถหมุนเลยฮะล้อ ไปฮะเตรียมตัวฮะ อือหือเข้ากระจกใหญ่ฮะ โอ้โหดิ่งไปเลยฮะ วีด ไปแล้วฮะ ดอกแรกกระจุยฮะเออ ลงภูเขาไปครับ อือหือ โบ้งหนึ่งทีครับ โอ้เว้นหัวกันแน่เลยคนดู โอ้โหสไลด์เข่าไปครับ โอ้โหกว่าจะถึงพื้น ลงน้ำฮะ จ๋อม โอ้โห บูบี้เหมือนรถทั่วๆไปแล้วเวลาตกเขาฮะความอดทน อ่าความทนเขาเรียกดีใช้ไม่ได้เหมือนกันครับผมอือหือ โอ้ด่านที่หายไปนานครับทุกคนสกีจัมป์ครับ ด่านที่โคตรจะลื่นของลื่นมากๆฮะ โอ้รอบตัดแล้วตัดอีกเลย โอ้เดี๋ยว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 ออกตัวแรงไปฮะต้องค่อยๆลืมไปฮะอันนี้มันทิ้งดิ่งมาก เร็วมากนะฮะต้องต้องชะลอนิดนึง โอเคค่อยๆไหลนะ ให้ล้อมันแตะพื้นนิดนึงฮะ โอเค ไปฮะ จะข้ามได้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะข้ามได้นะความเร็วก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปครับ ฟิว โอ้โห มันมันลู่ลมดีมากเลยเนี่ย โอ้โหลูลู่ลมดีมากครับโอ้โหถึงหน้าเส้นชัยพอดีเลย โอ้โห ใช้ได้ครับ แหม่ บทบี้เป็นรถลังกระดาษเลย โอเค อี พี หน้าอยากดูอะไรเกมนี้คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ครับผม